ก็ยาโยมทั้งหลายฟังคำอธิบายด้วยการโดยกรรมฐานสักเล็กน,น้อยเวลาฟังโยไม่ต้องพนมมือจ้ะเวลานานจะเมื่อยเลยมากเอ่วันนี้ก็ขอพูดเรื่องกสิณที่เรียกวันนี้แล้วกสิณงเพราะว่าคำวมากสิณเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญก็คือคือสมาธิได้ง่ายแต่ว่าก่อนจะพูดถึง่าสิ่งก็ขอแนะนําเบื้องออนนต้นก่อน การจระเรินรูกรรมฐานเบื้องต้นมีสภาพเหมือนกันหรือว่าอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าให้ใจออกเอลาให้ใจเข้าก็รู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเอลาให้ใจออกก็รู้อยู่ว่าให้ใจออกถ้าจิตละเอียดไปกว่านั้นให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ยันงนี้จะดีมาก ขณะใดที่ญาติโยมเพื่อริสัตว์รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านถือว่ามีสมาธิในอนาปานุติกรรมฐานเพราะว่าคําว่าสมาธิมีแปลว่าตั้งใจถ้เาเราตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งอารมณ์ยังทรงมาจุดนั้นอยู่ชื่อว่ามสมาธิและระยะต้นๆท่านจะแนะนําให้รู้ลมหายใจเข้าใจออก ถ้าต่อไปก็ใช้คำภาวนาคพวกคู่กับเราให้ใจถ้าการเจริญกรรมาฐานทั่วทั่วไปก็ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธเป็นพุทธานุสติเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธแต่ว่าบรรดาญาโยมพระธรรมษัทวันนี้ถ้าต้องการเจริญมโนยิธธิ คำว่ามโนยิธิเป็นหมวดของพิญญาที่แปลว่ามีริ์ทางใจให้ใช้คำนาว่าณมาพาทะคือว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่าณมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพาทะคือการปฏิบัติการรู้ลมห้ใจเข้ารู้ลมห้ใจออกนี่เป็นปกติีนกรรมฐานทุกกอง แต่ว่าการเจริญกรรมาฐานของกันดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระเจ้าทรงสอนก็ให้ต้องการให้ทุกคนหวังนิพานว่าทำอย่างน้อยถ้าอย่างเลวที่สุดเราตายจากความไม่คุก็เป็นนางฟ้าบ้างเป็นทวดาบ้างในผิว่าอย่างต่ำอารมณ์อย่างกลางก็เป็นพรมถ้ามีอารมณ์ละเอียดสะอาดที่สุดก็เป็นไปพระน,นิพพาน ดังนั้นในฐานะที่เราปฏิบัติเพื่อต้องการเดินเข้าไบสูนิาพานก็จะใช้แต่เพียงรู้ลมให้ใจเข้าใจออกนั้นไม่พอดังนั้นในตอนแรกพระพะทุทธเจ้าจึงในทรงแนะนําว่าก่อนที่จะรู้ลมให้ใจเข้าก่อนที่รู้ลมให้ใจออกว่าก่อนที่จะภาวนาก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแผ่เมตตาไปในจัก,กรวาลทั้งปวง จหมายความว่าทําความรู้สึกบนโลกนี้ทั้งโลกจะมีคนกี่คนก็ตามจะมีสัตว์กี่ตัวก็ตามจิตใจของเราจะมีความรู้สึกเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะไม่มีเวีมีภัยกับใครนั่นจะหมายความว่าเราคิดจะคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนของเรา แล้วสัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อนของเราถ้าอารมณ์จิตคิดอย่างนี้จิตใจก็เบื่สุขต่อไปพระเจ้าก็ทรงให้พิจารณาศีลคือสำรวมคือระวังในศีลว่าเวลานี้ราสาสักษาศีลกี่สิขาบทถ้าสิบห้าก็มีห้าข้อถ้าเป็นิ้นแปดก็มีแปดข้อถ้าเป็นกำหนดสิบก็มีสิบข้อ ถ้าเร้รักษาสิปนประเภทไหนราพยายามรักษาสินทุกข้อให้ให้บริสุทธ์บริบูรณ์ไม่บกพร่องเรื่องความว่าอันดับแรกเราต้องเป็นคนมีเมตตาจิตและคำเมตตาจิตนี่ไม่เะีมีจะพ้อเจินกรรมฐา,านนะให้มีตลอดเวลาลการมีสิ่งทัท้งพื้นก็ไม่ใจเฉพาะเวลาจเจริญกรรมฐา,านจงเป็นคนมีสิ่งตลอดวันตลอดคืน ถ้ามีเมตตาจิตด้วยมีศีลด้วยมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ด้วยทั้งหมดนี้ทุกคนจะไม่เดินทางไปสู่อบายภูมิที่หลังจากตายชาติดี่แล้วจะตายอีกชาติก็ตามจะไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดือจฉานถ้าอย่างต่ำก็เกิดปเป็นเทวดาด้วยแรงฟ้า อย่างกลางเกิดเป็นพรมถ้าจิตไม่นิยมร่างกายก็ไปเกิดนิพานเพืออความว่าในเมื่อเรามีเมตตาจิตเรายอมรับนับผีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีสินห้าบริสุทธ์ก็เป็นคนที่ปิดอบรรยายภูมิคือบาปเก่าๆที่ทํามาแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระเทพรัก็สรงแนะนําว่าจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกำหนดรูดล้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาพิจารณาตามปฏิยาศัย <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะแนะนำเรื่องกับสินก็เป็นความรู้พิเศษคำว่ากสินแปลว่าริมิหรือื่องหมายว่านี้มีแล้วกสินคือสินสีเขียว กระสินสีนี่มีสีสีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวที่ผ่านมาแล้วเป็นกระสินสีเหลืองวันนี้เป็นกระสินสีเขียวเพื่อที่วันนี้แล้วกระสินวิธีปฏิบัติก็ให้ทําสีเขียวทาผ้าก็ได้ทากระดานก็ได้ทาขันน้ําก็ได้วางวัตหนาหรือจะผ้าเขียวเขียวหรือกระดาษเขียวเขียวก็ได้ปัดให้เป็นแผ่นโตสักนิดหนึ่ง พอที่มองแลสะสบัดสบาย <c oughs> อันดับแรกลืมตาดูภาพสีเขียวจำภาพเพนได้ขณะที่ลืมตาดูใช้คำภาวนาว่านีละกะสิดังแปลว่าสีเขียวนีละกะสินังนีละกะสินังแล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้นแล้วก็ภาวนาว่านีละกะสินังทำอย่างนี้ ภาพภาพนั้นเรือนไปใจ่ายใจก็เรือนตาดูใหม่เมื่อจําได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพการทำอย่างนี้เป็นการฝึกสมาธิของจิตแล้วก็เป็นการสุกได้เร็วมากว่าหนึ่งทุกคนต้องรู้ลมหายใจเข้าออกในรการที่สองมีภาพนิมิตมีสีเป็นนิมิตจําสีเขียวแล้วก็เวลาภาวนา จำภาพสีเขียวก็รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยแอ้วบาาวน็นีละก็สีดังนีละก็สีดังจะไม่แต่ว่าจำจิตจำภาพได้บ้างจำไม่ได้บ้างจำภาพปรเดี๋ยวเดียวภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาจําได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีเขียวสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำเรียกว่าคณนิกะสมาธิคือเป็นสมาธิเล็กน้อยสมาธิยังไม่สงูงแต่ความจริงถ้ากำลังใจเขาบรรดาญาโยมพบริษัทมีสมาธิขั้นสมาธิเล็กน้อยแค่นี้ตายจากความ็นคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปสวรรค์ได้แต่ถ้าอยากถามว่าสีเขียวไม่เดือดอะไร ถ้าว่าถึงอนุภาพของกสิณในหมายความว่าสถานที่ใดถ้ามีความสว่างมากเกินไปต้องการให้สถานที่นั้นมืดมืดมากหรือมืดน้อยตามความต้องการของเราเขาใช้ดีแล้วก็สิ่งเขาช่วยืัอนดับแรกตั้งจิตนุปจารสมาธิอธิฐานว่าสถานที่นี้จงมีสีมัวหรือสีมืดขนาดไหนก็ตามตามความต้องการ หลังจากนั่งค้าทําจิตให้เข้าที่ฌานสี่เพิ่มพึงฌานสี่แล้วก็ลดจิตออมาตั้งจิตไพ่แค่อุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าขอที่นี้ที่นี้จงมืดตามที่เราต้องการเพียงเท่านั้นสถานที่นั้นจะมืดตามที่เรากะสง์หรือว่าถ้าบังเอิญเรามีของสิ่งอื่นซึ่งไปไม่ใช่สีเขียวไม่เป็นที่ถูกใจของเราเราต้องการสถานที่นี้เป็นสีเขียว จะเป็นของเล็กของใหญ่อาคารสถานที่ก็าตามแล้วก็ตั้งใจฐานมาขอที่นี้จงเป็นสีเขียวสีแจเเขียวตามแต่ว่าความเุ่งหมายจริงๆพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนฝึกสมาธิถ้าสมมติว่าเราจับภาพสีเขียวจนชินตาชินใจลืมตานึกถึงภาพเห็นมองเห็นภาพหลับตาจำได้นานแสนนาน คำว่านานแสนนานก็อาจจะถึงสองนาทีสามนาทีก็ได้ยิงคือว่านานภาพไม่เลือนไปจากใจอย่างนี้เรื่องโอการณ์โารนี้นิดเบื้องต้นแต่ไปภาพก็จะทรงนานกว่านั้นแล้วเราสามารถจะบังคับนึกว่าภาพนี้จะสูงขึ้นมันก็สูงขึ้นภาพนี้จะต่ำลงภาพก็ต่ำลงภาพอยู่ก็ซ้ายภาพอยู่ขวาภาพอยู่ข้างหน้าภาพอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ยังไงก็ตามภาพเป็นไปตามใจเราชอบอย่างนี้ถือว่าอกานีน้มิตตองกลางจะไปภาพก็จะกลายจากสีเขียวค่อยๆเหลืองขึ้มาทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งเหลืองเต็มอัตราอย่างนี้จะถือว่าอุปุปจาระสมาธิตอนกลางมือนกันจะใกล้าถึงนิสุด ต่อไปภาพจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายต่อไปเป็นสีขาวขณะที่ภาพกลายเป็นสีขาวเป็นแผ่นเต็มแบบนี้่านือว่าเต็มกําลังลรูปอุปจาระสมาธิถ้าถิจิตก็เข้าอุป,ปจาระฌานแต่ถ้าบังเอิญเราคิดว่าเห็นภาพสีเขียวกําลังใจก็งเรามีความเลื่อนใสไม่พอ ก็คอนนึกเปลี่ยนจากภาพสีเขียวว่าภาพสีเขียวนี่ต้องภาพกสินสนี่ต้องหายไปสีขาวแล้วนะภาพกสินนี่ต้องหายไปขอภาพพระพุทธเจ้าจงปลายกดแทนเพียงเท่านี้ภาพเสินจะหายไปภาพพระพุทธเจ,าจา้าจะปลากฏถ้าภาพพระพุทธเจ้าปลากดเราก็ภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้กําลังจิตจะทรงฌานได้ดี คือว่าการสินนี่ความจริงเขามีไวเพื่อการฝึกการสงชาญก็เป็นกรรมฐานที่เป็นสมาธิง่ายแล้วก็สรงชาญได้เร็วแต่ก็เป็นวิธีสร้างกําลังใจก็รอด้วยว่าจิตของเราเป็นสมาธิดีนะหรือยังถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิดีเป็นสมาธิเล็กน้อยภาพการสิงที่เราจําไปเดี๋ยวเดียวจะหายไปเราก็ต้องดื่มลืมตามาดูใหม่ ถ้าว่าสมาธิดีขึ้นภาพกระสินนั่นใหญ่จะทรงอยู่นานกว่าเดิมจะเป็นได้แค่สองสามนาทีนี่มดีขึ้นแต่ก็เป็นสีเขียวตามเดิมถ้าสมาธิก็ดีมากกว่านั้นทรงตาก,การดีขึ้นมีกําลังสูงขึ้นนี่เป็นการซักซ้อนกําลังของะสมาธิด้วยก็สามารถจะบังคับให้ภาพกระสินนั้นสูงก็ได้ต่ําก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ฟ้าก็าได้ตามใจชอบ ถ้าภาพสสมาธิเราไม่เข้าถึงปีติอิม่มเอิบดีถากระสินเจ้ก็จะเข้ากายเป็นสีขาวถ้าขาวทั้งผืนนิสมาธึกแปลว่าเต็มอุปจารสมาธิถ้ามิมิตอันนั้นก็จะเต็มอวเต็มอุปจาระนิมิตรกำลังเต็มแต่ยังไม่ถึงฌานสมาบัติแต่ก็ทรงตัวดีอย่างนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงภาพจากภาพสินกับภาพอื่นได้ตามชอบใจ แต่อย่างเราคิดว่าญาติของเราอยู่ไกลแสงไกลอยากจะทราบว่าเวลานี้เขาทําอะไรอยู่ก็มีความสุขหรือความทุกข์เราก็จับภาพกสินที่เป็นสีขาวแล้วมีจิตผ่องใสสีผ่องใสแล,ล้วก็ตั้งใจนึกว่าพอภาพกสินนี้จงหายไปภาพญาติของเราอยู่ที่ไกลของจะกข์ยากฏในที่นี้ เพียงเท่านี้ภาพของญาติเราที่อยู่ที่ไหนก็ตามจะปรากฏชัดถ้าเห็นวงแคบเกินไปก็ขอว่าขอเห็นทั้งหมดมีใครอยู่บ้างมีบ้านขนาดขนาดใหญ่ขนาดโตขนาดไหนหรือแต่งการเห็นท่า,านั้บนอันนี้ได้เลยตามใจชอบ่องความว่ารสินนี่มีประโยชน์ใหญ่สําหรับเป็นการซักซ้อนกําลังใจของคนนักปฏิบัติถ้าสมาธิดีส,สังกรสินก็อยู่อยู่นาน ถ้าสมาธิไม่ดีกระสุนก็หายไปจะได้รู้จากกำลังเจอตัวเองว่าเวลานี้สมาธิเราดีหรือไม่ดีต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนำบรรดาญ,ญาโยมพระทูกจัดนั้นได้ควานฝึกมโนยิทธิเพราะส่วนใหญ่วันนี้จะมาฝึกมโนยิธิที่แนะนำได้กระสินก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานนีก้กรรมฐานสี่สิบตั้งใจจะแนะนำให้รู้ให้หมด ไม่อย่างนั้นแต่เดี๋ยวจะเข้าใจว่ากรรมฐานในพุทธศาสนาน้นมีอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งคองจริงไม่ใช่อย่างนั้นสําหรับมนยุยธินี่ก็เป็นท่างการะสินด้วยแล้วก็เป็นพุทธ,ธานุสติด้วยคําว่าพุทธ,ธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นกระสินก็คือเห็นภาพพระพุทธเจ้าหรือเพื่อภาพพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกระสินแต่เรานึกว่าเป็นพระพุทธ,ธรูปเป็นพุทธ,ธานุสติ ถ้าเราเห็นว่สีเหลืองเป็นปิตากาสินถ้าเราเห็นว่าสีขาวเป็นโอตโออาโลธาตกาสินไอ้เมื่อแก้วสีใสเป็นอะโลกสาินยานี้เป็นต้นตันนี้มโนยุติเราปฏิบัติกันทำไมใอ้ทราบว่าการปฏิบัติมโนยิธิขั้นแรกจะต้องได้ทิพย์ยุยานก่อน ทามา่อทิศกุญญาณนี้เราจะเห็นนรกเราจะเห็นสวรรค์เห็นพุม,มโลกเห็นทุกอย่างที่เราต้องการเห็นที่ตาเนื้อเราไม่สามารถจะเห็นทางนีก้ก็เป็นการยืนยันว่าตายแล้วมีสภาพไป็นศูนย์ตามคำสอ,สอนกขสสาเร็จพระสมัะสมมาทัณฑ์เล่าและว่าถ้าทำคล่องตัวจริงๆจะสามารถลึกชาติได้ด้วย แล้วอยจากจะสามารถจะรู้ว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนชาตินี้เราจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนจะอยู่พรมธโลกชั้นไหนจะอยู่ที่ไหนเราจะทราบทราบก่อนที่จะตายทราบตั้งแต่บัดนี้ไปต้นไปทราบแน่นอนเราจะได้มีความดีใจว่าการตายเท่านี้ตายไปแล้วเราไม่ลาบากเรามีความสุขมากกว่านี้ต่ความจริงคุณประโยชน์มากกว่านี้นะจะเรียกขอแนะนําในการปฏิบัติปือเวลาจะไม่ขอ อีธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกก็รู้ลมหายใจเข้าใจออกเหมือนกันคือว่าอันดับแรกจริงๆเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ฝึกใหม่นึกถึงภาพเระพพทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งคือเรากรู้จะเป็นองค์ใดก็ตามที่เราชอบที่เรามีความเข้มากนึกถึงภาพท่านและก็รู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วยคำภาวนาใช้คำนาสีคำมณะมปะปะทะ เวลาให้ใจเข้านึก,กว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพระธะขณะที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกนี่เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนอย่าบังคับร่างกายอ,อย่าบังคับร่างกายจงให้ใจแรงให้ใใหายใจเบาปล่อยไปตามเรื่องการหายใจเป็นหน้าที่ของร่างกายแต่การเอาจิตใจเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกเป็นเรื่องของเรา ต้องปล่อยายแต่สบายไม่งั้น,นยันเลยเพอาย้ำใหม่ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามมณนะมะเวลาหายใจออกนึกตามพระพระพร้อมกันนั้นให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปสักองหนึ่งองค์ใดองค์หนึ่งการรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกเป็นอนาปานนสติสัมปน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านมีสมาธิที่เรียกว่านาปานุสติได้แห่งกองละรายการในสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธาทุสติกรรมฐานรายการในสามจิตนึกถึงพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกสิณถ้าสีเหลืองเป็นปัจจักวรรยากาศกสิณเป็นต้น ละเวลาที่ญาติโยมภาวนาอยู่แบบนี้ครูเรียาภาวนาประมาณสิบนาทีขณะที่ภาวนาอยู่ผบรรดาญาติโยมพระตบรัษัทจงอยา่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นงขายเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นเข้าจิตจะฟุง้งซ่านความเป็นทิศจะไม่เกิดขณะภาวนาแล้วรู้ลมหามใจก็ออกต้องการให้จุดจิตให้ทรงตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาสิบนาทีที่ครูให้เวลาไวอย่านึกว่าเร็วแต่ความจริงเวลาไม่นานแต่ถ้าว่าเวลาดัานอาจจะมีรมอื่นเข้ามาแทรกภาวนาไปภาวนาไปหรือมีเรื่องแบบต่างๆเข้ามาแทรกอันนี้ก็เป็นของธรรมดาถ้ามีอย่างนี้อย่าอย่าตำนิใจตัวเองว่าเร็วยังไม่เร็วเพราะเรากําลังฝึกก็จะมีมเผลอบ้าง เล่เมื่อรู้ตัวมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกก็ทิ้งอารมณ์อื่นเสียให้เข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกไปหายใจเขา้านึกวันละมาใจออกนึกพาทะหลังจากนั้นเวลาพอสมควรครูก็จะเข้าไปแนะนํท่านดาที่ครูเข้าไปแนะนําเข้าไปนั่งกลางวงหรือนั่งธนาบรรดาญ,ญาโยมพุทธบรษตททุกคนเลิกภาวนาทันที ตอนนี้ไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกไปเลยการรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็เลิกไปด้วยใหลใจตาสมสบายแต่ว่าครูเขาจะแนะนําในการตักกิเลสเพื่อต้องการให้จิตั้งญ,ญาติโยมทุกคนเป็นทิพย์ที่เรียกวัวทิพย,ย,ย์จะคุยยากขณะที่ฟังเสียงของครูพูาแนะนําเวลานั้นเขาจะแนะนาธรรมะ ขณะใดาที่จิตใจทั้งบรรดาญาโยมฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตใจจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตค่อยๆว่างจากกิเลสีิเลยจะจิตค่อยๆห่างกันทีละน้อยแต่น้อยแต่น้อยเมื่อห่างกันมากพอสมควรความเป็นทิพย์ก็จะเริ่มเกิดความเป็นทิพย์ของจิตนี่คือเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ก็นหน้าบาง เขาถามอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงตัวของเขาหมายถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือภูุ่มหรือพระอริยเจ้าที่่านมาสงเคราะห์ขอบรรดาญาโยมพุทบรั์เชื่อความรู้สึกของจิตแต่ความรู้สึกของจิตว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีถ้าความรู้สึกของจิตไม่มีก็ตอบว่าไม่มี ทักต่อไปเขาจะถามว่าท่านนี้อยู่ข้างหน้าเป็นพญิงผู้ชายแต่ความรู้สึกเป็นยังไตตงตอบตามนั้นก็ถามว่าท่านพนันแต่งตัวสีอะไรก็ตอบต,อตามความรู้สึกแต่ความรู้สึกนี่โยมเป็นทิฏฐ์เจญญานคำว่าทิฏฐ์เุญญยานนี่ไม่ได้แปลว,ว่าตาทิพย์ถ้าตาทิพย์เขาต้องเรียกชื่อว่าทิพย์พเนตรทิพย์พเนรนี้ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาและนางฟ้าหรือผม อย่างเรามีร่างกายเป็นเรื่องมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้จึงต้องหลับตาแลว้วก็ใช้ใจเปทิพย์แตนั่นที่ทำว่าทิพยาแปุญญาแป,แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคยตาทิพย์ให้ถีความรู้สึกทางใจครั้งแรกเป็นสำคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นปั๊บให้เชื่อทันทีว่านี่ถูกเตองจะไม่มีผิดแรืได้ความเป็นทิพย์พ้นจิตทบรรดาญาโยมเพษษื่อบริสัทธ์จะเป็นได้ ก็ย่อมไม่เสมอกันไปของธรรมดาทั้งนี้ก็ขึ้นแก่กันปฏิบัติกำลังใจท่านญาติโยมเองไม่ใช่ไม่ใช่ครูบังคับถ้าขณะที่ญาติโยมฟังคำแนะนำของครูในฐานะก็เครื่องํำในการตักกิเลสถ้าเวลานั้นจ,จิตใจของญาติโยมสะอาดจากกิเลสเล็กน้อยเพือสะอาดไม่มาก เวลานี้ความเป็นทิ์ก็จะเกิดขึ้นน้อยนั่นหมายความก็จะมีแต่ความรู้สึกของจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกของจิตถ้าบังเอิญเวลานั้นจิตสะอาดจากกิเลสปางกลางถ้าเป็นอย่างนี้แต่เมื่อจิตรู้มีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะักให้กาลังใจขายย้าบรรดาญาติโยมพระทุศัตดิ์ มีจิตสะอาดถึงที่สุดในเวลานั้นเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจิตจะเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากที่เป็นอย่างนี้เพื่ออาศัยกําลังใจของยำดาญาติโยมฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติจริงๆเวลารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ยียายางระวังย้าจิตมาพุ่งสร้างเกินไปตั้งใจว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ใ,ใจออก และภาวนาตามไาม้ใจเข้าหรือกวนละไมใ้ใจออกจอพาะะทะแต่ในเวลาที่ครูแนะนําในการตักกิเลสก็จงใช้ปัญญาคล้อยตามไปด้วยเห็นทษอของกิเลสถ้าบรรดาญ,ญาจโยมพุทธบริษัทเห็นทษอของกิเลสชัดจิตจะสะอาดมากเราก็จะเบื่อเรื่องรูกิเลสโชคราวถ้ารณมเบื่อเนื่องกิเลสเกิดขึ้นจิตก็สะอาดจ,จะมีรมผ่องใส แล้วก็สึหลับญาติโยมที่ไใดแล้วในตอนต้นเมื่อลูกเราไม่ใจเขาออกแล้วก <c oughs> ็จึงนึกถึงอริยสัจ <c oughs> อริยสัจที่มีความสําคัญก็คือทุกข์ให้มีความเข้าใจว่ากายเกิดมีร่างกายเป็นคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกข์ขั้นแรกก็คือความหิว ความหิวเกิดขึ้นก็ทุกความกระหายเกิดขึ้นก็ทุกความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นก็ทุกความแก่ปรายกฏก็ทุกความพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุก์การไรกบอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็ทุกถ้าเราเกิดเป็นคนอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็ทุกแบบนี้แันนี้นเราจะไปไหน ถ้าจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอันนี้ถ้าไม่มีทุกข์แน่แต่การไม่มีทุกข์ก็เทวดานางฟ้าแลือพรหมนี่ก็ในสุขไม่นานในเมื่อหมดบนพาษนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ก็มีความจําเป็นว่ามีแดนเดียวที่มีความสุขตลอดกาลน,นั่นคือนิพพานหลังจากนั้นก็ต่างใจคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอถือเป็นการตายครั้งสุดท้าย ความตายจะไม่มีอะไรอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียวหลังจากนั้นขอทุกคนที่ทําแล้วคอยการซักซ้อมนะกายจิตใจจับพระองค์งรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่เคยเห็นแล้วอาจิตไปตั้งที่นิพพานเวลาที่ครูซักซ้อมไม่จะมีการเข้าตัวมากอะไรบรรดาญาโยมบริษัทตอนนี้ไปขอญาโยมทุกคนหันหน้าไปทางพุทธรูปสมาตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน